ฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็นโยคะกระชับกล้ามเนื้อกันนะคะ รวมถึงการฝึก balance การทรงตัวด้วยนะคะวันนี้แต่ใครพร้อมแล้วมาฝึกกันเลยค่ะ ที่ท่าโต๊ะค่ะ จิกส้นไป เอาจมูกเท้าแตะพื้นนะคะ แล้วยกสะโพกขึ้นสู่ท่า downward facing dog ค่ะ ย่ำขาซ้ายขวาซ้ายขวาก่อนได้ค่ะเอียงลำตัวโยกซ้ายโยกขวาก่อนได้ ให้เรารู้สึกผ่อนคลายที่กล้ามเนื้อขาก่อนเนาะเพื่อเป็นการวอร์มนะคะ แล้วค่อยกดส้นเท้าติดพื้นค่ะ กดหัวไหล่ห่างหู หาหนึ่งจุดโฟกัสค่ะ downward facing dog พักในท่านี้สักครู่ 3-5 รอบลมหายใจค่ะ กางนิ้ว ทั้ง10กว้างๆนะคะ มือมีแรงผลักพื้นนะ แล้วส่งเท้าขวาเตะขึ้นหาเพดานค่ะ กว้างสะโพกลงค่ะ T-leg dog ค่ะ หายใจออกดึงเข่าขวาชิดอกโน้มลำตัวไปทางด้านหน้า แล้วก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือค่ะ ขยุ้มมือเป็นรูปถ้วยค่ะ พยายามให้หัวเข่ากับข้อเท้าดิ่งตรงกันนะคะ อย่าให้เข่าล้ำปลายเท้านะคะ เดี๋ยวจะเจ็บเข่านะ ตั้งปลายเท้าซ้ายเอาไว้ ถ่ายน้ำหนักไปหาขาค่ะ ส่งสองแขนชูขึ้นค่ะ ใครที่หลังแอ่นนะ กระชับหน้าท้องดันขึ้นด้านบนค่ะ ไฮลันส์ค่ะ ค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงเหมือนจะเอาเข่าซ้ายไปแตะพื้นค่ะ แต่ไม่แตะพื้นนะ แล้วดึงกลับค่ะ 5 4 3 งอลงค่ะ เหมือนจะแตะแต่ไม่แตะกลับมาค่ะ ทีนี้โน้มลำตัวเฉียงไปด้านข้าง 45 องศาค่ะ แล้วกระดิกกระดิกเท้าซ้ายมาใกล้ๆค่ะ หายใจออกดึงเท้าซ้ายมาชิดอกค่ะ จากนั้นถีบเท้าซ้ายส่งไปด้านหลังค่ะ ยืนทรงตัวอยู่บนขาขวาค่ะ แล้วกางแขนออกเป็นท่า airplane ค่ะ ใครยืดขาขวาไม่ได้งอไว้เล็กน้อยได้นะ แล้วลดมือขยุ้มเป็นรูปถ้วยค่ะ ดึงขาซ้ายมาอยู่คู่กันกับเท้าขวาค่ะ แล้ว งอเข่าซ้ายขวาซ้ายขวาค่ะ สำรวจร่างกายและลมหายใจนะ หายใจเข้าออกโล่งๆโปร่งๆสบายๆนะ จากตรงนี้ยืดตัวยืดอก flat back ค่ะ มือวางที่หน้าแข้ง ยืดตัวยืดหลัง จากนั้นวางมือข้างเท้าค่ะ งอเข่าถอยเท้าขวาเท้าซ้ายไปทางด้านหลังค่ะ แพลงค่ะ จากนั้นเลือกเอานะคะใครจะวางเข่าอกคาง หรือจะลงมาแบบพุชอัพงอศอกจตุลังกา น้อมลำตัวยืดศอกลงแล้ว ลาบหลังเท้า แล้วลดสะโพก ดันหัวไหล่ไปทางด้านหลัง หลังส่งอกยืดขึ้นนะคะ Cobra Pose ค่ะ หายใจออกวางอกลงจิกปลายเท้าค่ะ แล้วโด่งสะโพก Downward Facing Dog ค่ะ ผนึกเท้าค่ะ กระชับก้นต้นขาหน้าท้องนะ Downward Facing Dog ค่ะ หายใจเข้าเตะเท้าซ้ายขึ้น คว่ำสะโพกลงนะ T-Rex Dog ให้เรารู้สึกยืด biceps ด้านขวานะ งอเข่าซ้ายโล้ลำตัวไปทางด้านหน้าค่ะ แล้ววางเท้าซ้ายกึ่งกลางระหว่างมือค่ะ ขาซ้ายตั้งฉาก ขาขวายืดตรง แล้วยกลำตัวขึ้นมาค่ะ High Lunge หันสะโพกทั้งสองข้างตรงไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ตรงนี้ใช้ความแข็งแรงนิดนึงนะ 3 2 1 ค่อยๆกดขาขวาย่อลง ไม่เอาเข่าขวาติดพื้นนะ แล้วดึงกลับมา ลดเข่าขวาใกล้พื้น ดึงกลับ4อีก3รอบนะ 3ย่อลง 2 และ 1 ค่ะ จากนั้นเฉียงลำตัว 45 องศาค่ะ แล้วค่อยๆกระทืบขาขวาเข้ามาค่ะขอขยับนิดนึงนะ ดึงขาขวาเข้ามาที่อก แล้วถีบเท้าขวาไปทางด้านหลังค่ะ ยืดขาซ้ายตึงนะ ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าซ้ายค่ะ โฟกัสหนึ่งจุดนิ่งๆ แล้วกางแขนออก Airplane ค่ะ พอแล้ววางมือไปทางด้านหน้าค่ะ ดึงเท้าขวาคู่เท้าซ้ายค่ะ เอามือจับข้อเท้าแล้วพับลำตัวลง หายใจเข้า flat back มือจับหน้าแข้งก็ได้นะคะ ทิ้งศีรษะลงหาพื้น ถ่ายน้ำหนักไปที่ปลายเท้าค่ะ วางมือลูบถ้วยข้างเท้าค่ะ ถอยเท้าขวาไปด้านหลังค่ะ เข้าสู่ท่า Horse Riding Pose ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ส่งแขนทั้งสองข้างออกด้านข้างค่ะ Horse Riding Pose ค่ะ หายใจโล่งๆนะ 3 2 1จากนั้นฉุดแขนซ้ายไปทางด้านหน้าค่ะ แล้ววางแขนซ้ายที่หน้าขาค่ะ แล้วส่งแขนขวาข้ามศีรษะไปค่ะ แขนขวาแนบใบหูค่ะ หัวไหล่ซ้ายเราไม่ทรุดลงนะ ใช้แรงจากแกนกลางลำตัวในการพยุงนะคะ แขนระวางเบาๆไม่รับน้ำหนักนะ หายใจตรงนี้สบายๆค่ะ active ช่วงขาเพิ่มนะ ใครไหวอยาก challenge นะคะ สามารถส่งแขนซ้ายยืดขนานไปกับแขนขวาค่ะ เพิ่มการทรงตัวได้ค่ะ ไว้คว่ำหน้าอกนะ ใครไม่ไหววาง หน้าขาได้เลย ค้างไว้3 2 1จากนั้นยกลำตัวกลับมา Warrior Two ค่ะ ยืดขาซ้ายปิดขาซ้ายกลับเข้ามาค่ะ เอามือเท้าสะเอวค่ะ เราจะพับลำตัวไปทางด้านหน้านะคะ ปรับเท้า ให้ระยะขาที่พอดีนะ เราจะพับตัวจากข้อต่อสะโพกหายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกดันสะโพกไปทางด้านหลังเล็กน้อย ยืดอกส่งไปทางด้านหน้าเก็บหลังยืดยาวๆค่ะ เมื่อพร้อมแล้วปลดมือวางลงทางด้านหน้าค่ะ จัดปรับท่าดีแล้วเราค่อยๆพับลำตัวค่ะ เราจะโฟกัสที่กลางกระหม่อมนะคะ โฟกัสกลางกระหม่อมหาพื้นนะ ยังไม่ห่อไหล่นะ โฟกัสที่กลางกระหม่อมนะ ส่งกลางกระหม่อมลงหาพื้นช้าๆค่ะ ลงเท่าที่ไหวนะคะ เก็บขายืดตึงนะคะ สำรวจเส้นใต้ขาด้วยว่าตรงไหนมันตึงเนาะ ค้างนิ่งตรงนี้สักครู่ค่ะ ค้างไว้สัก3รอบลมหายใจเนาะ ใครที่ตึงมากไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะ รับรู้ถึงเลือดที่ส่งไปเลี้ยงที่ใบหน้านะคะ ท่านี้เป็นหนึ่งในท่ากลับหัวนะคะ ดีต่อ สาวๆนะคะ ช่วยให้หน้าเด็กค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ เลื่อนมือเท้าสะเอวแล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ จากตรงนี้หมุนเท้าซ้ายกลับไปค่ะ ค่อมมือค่อมเท้าซ้ายแล้วส่ง ขาซ้ายคู่เท้าขวาค่ะ Downward facing dog แล้วโน้มลำตัวไปทางด้านหน้าสู่ท่าแพลงเลือกเอานะจะเข่าอกคางวางพื้น หรือจะยกศอก แล้วลากรองเท้าดันสะโพกขึ้น Cobra Pose ค่ะ จิกปลายเท้าโด่งสะโพกจิกขึ้นมา Downward facing dog ตามองไปตรงกลางระหว่างมือค่ะ ก้าวเท้าขวาส่งไป ตรงกลางค่ะถ่ายน้ำหนักส่งไป เลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะ ทำอีกข้างหนึ่งนะ กางขาออกระดับหัวไหล่ค่ะ เดี๋ยวจะหันหน้าให้ดูดีกว่า งอเข่าด้านขวาลงค่ะ ส่งแขนออกด้านข้างค่ะ จดจ่ออยู่กับการค้างท่านะ สำรวจคอบ่าไหล่ค่ะ หันมองไปที่มือขวาค่ะ แอคทีฟกระชับช่วงขาสะโพกค่ะอย่าให้ก้นแอนนะม้วนก้นกบกระชับหน้าท้องนะคะช่วยบริหารแกนกลางนะ ค้างไว้3 2 1ฉุดแขนขวาส่งไปทางด้านหน้าเหมือนมีคนมาดึงแขนขวาเนาะแล้วเอาแขนขวาวางที่หน้าขา แล้วฉุดแขนซ้ายส่งไปทางด้านขวามือขวาวางประคองเบาๆนะไม่ทิ้งน้ำหนักที่มือขวานะ ใครอยาก challenge นะค่อยๆลอยแขนขวาส่งแขนขวายืดขนานแขนซ้ายได้เลย อกไม่คว่ำนะค้างไว้3 2 1ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ Warrior Two ค่ะ ค่อยๆยืดขาขวาค่ะแล้วบิดขาขวากลับเข้ามาเลื่อนมือเท้าสะเอวค่ะ กางขาเอาไว้นะคะ จากนั้นค่อยๆดันสะโพกไปทางด้านหลัง พับลำตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะครึ่งทางก่อนนะ แล้วปลดมือวางไปที่ด้านหน้า เลื่อนมือซ้ายดิ่งตรง กับใบหน้านะคะ แล้วส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานมองตามมือขวาไปค่ะ ใครไหวอ้อมมือขวาจับไปที่ต้นขาซ้ายค่ะ แล้วบิดอก ส่งขึ้นหาเพดาน ดันน้ำหนักกลับมาที่ปลายเท้านะไม่ให้ก้นโด่งไปด้านหลังนะ ค้างไว้3 2 1กลับมาตรงกลางค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะเอามือขวามาวางแทนที่มือซ้ายแล้วส่งมือซ้ายขึ้นหาเพดาน option แรกนะใครไหวอยู่แค่นี้ได้เลย เอา ใครไปต่อก็จะได้อ้อมมือ ซ้ายจับที่หน้าขาขวาค่ะ หนูบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน ค้างไว้3 2บิดอกส่งขึ้นหาเพดานเยอะๆค่ะสายตามองขึ้นด้านบน 1หรือใครมองขึ้นหาเพดานไม่ได้ก็มองไปด้านข้างหรือมองที่พื้นได้เลยค่ะ ออกแรงกระชับขานะ กลับมาค่ะเอามือวางที่พื้นค่ะหายใจเข้ายกลำตัวขึ้น flat back หายใจออกพับลำตัว งอศอก เหมือนเราจะกดศอกที่พื้นเลย กลางกระหม่อมเราจะปักลงที่พื้นได้นะคะ ทีนี้เราค่อยๆงอเข่าลงค่ะ ส่งสะโพก ใกล้พื้นให้มากที่สุดแล้วประนมมือกึ่งกลางหน้าอกค่ะ ทำอาราสนะนะคะศอกต้านเข่าดันต้านเข่าเข่าดันต้านศอกนะ ค้างไว้3 2 1แล้ววาง เก็บเข่าเข้ามาแล้ววางสะโพก เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้จอยด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ